ไทยขอกราบเรียนเชิญครับ
4,606 กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นระยะทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเดินทางไปถึงกรุง
จากโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับไปยังสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
เล่นกล้องผมหน่อยเล่นกล้องผมหน่อย
เรามีภาพยืนยันนะครับเพราะว่าเรามีการบันทึกภาพเอาไว้นะครับ
ท่านสามารถไปดูภาพยืนยันได้หลังจากนี้นะคะ
ยอม อันนี้มันรวดเอง
ในขณะนี้แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับ ที่กำลังจะไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกมนะครับ
ใช่ค่ะ
ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ครับผม
เราก็ได้พูดคุยกับนักกีฬาทีมชาติไทยของเราเครียดหรือลดบรรยากาศที่มันอาจจะฝึกซ้อมมาหนักนะครับทำร่างกายทำจิตใจให้สบายๆเพื่อผลการแข่งขันที่ออกมาจะได้ ที่พักธงในขณะนี้ครับ เพื่อที่จะทำการวิ่งต่อนะครับอีก4 กิโลเมตรสุดท้ายเพื่อมอบธงชาติไทยผืนนี้ให้กับทัพนักกีฬาไทย ขอเชิญคุณตูนโบกธงชาติไทยครับ เอาละครับ4 กิโลเมตรสุดท้ายครับ ตอนนี้คุณทีมชาติไทยของเรานะครับ เชื่อว่าวันนี้ ฉะเชิงเทราและที่สุดท้ายก็คือที่จังหวัดสมุทรปราการที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ รวมระยะทางนะครับที่เราหน้ารถนะครับ เอาละครับตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไปสู่ terminal ของทางสนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับ กว่า500 จอทั่วประเทศเลยทีเดียว สามารถที่จะติดตามกันได้แล้วก็ในช่วงกีฬาโอลิมปิกแข่งขันกันนะครับสามารถติดตามผ่านทาง PPTV 36 GMM 25 True for You 24 New 18 Thai PBS NBT T Sport แล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือผ่านทางมือถือของ AIS Play นั่นเองนะ บรรยากาศของการรวมใจนะครับ มาสู่ธงชาติไทยผืนนี้เนี่ยนะครับ มันมีพลังมากมายครับที่เกิดขึ้นตลอด 61 วันกับ 35 จังหวัด หลายๆคนยังจำกิโลเมตรที่ตัวเองวิ่งได้ หลายๆคนยังจำการมา แล้วก็พี่ตูนของเราเองเนี่ย ใน4 กิโลเมตรสุดท้ายนี้ ทุกคนได้ทำร่วมกันมานะครับตลอดระยะเวลา
กิโลเมตร ใน 35 จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอส่งธงชาติไทยให้กับนักกีฬาของเรา เพื่อส่งกำลังใจของคนทั่วประเทศ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคน ในโอกาสนี้ในนามของการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผมขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนและทีมงานที่ได้ร่วมกันจัดงานกิจกรรม National Flag Run วิ่ง
เพื่อปักธงชาติธงไตรรงค์ผืนนี้ครับ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่ตูนครับ 3 2 1
สู้ศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศใน 61 วันที่ผ่านมาค่ะ ผ่านอุปสรรคมากมาย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ความสำเร็จก็มาจบอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ใช่แล้วฮะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับแห่งความภาคภูมิ